เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนากันนะคะ ชาวนาเตรียมเฮนาปรัง รอรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ชาวนาหลายคนฝากถามเมื่อไหร่จะได้เฮกันจริงๆสักที อัปเดตกันอีกครั้งหลังจากเมื่อคืนแอดได้อัปเดตไปตอนดึกนะคะ ล่าสุดนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รมวเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรในฐานะคณะอนุกรรมการ นโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการผลิตได้หารือกับอธิบดีกรมการข้าว เกี่ยวกับโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาท หลังคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นบข ที่มีนายพิชัย รองนายกรัฐมนตรี และรมวคลังเป็นประธาน มอบหมายให้กรมการข้าวดำเนินการจัดทำโครงการนี้ พร้อมหลักเกณฑ์และเงื่อนไขก่อนเสนอ นบขและคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง เบื้องต้นนะคะ ผมได้พูดคุยกับอธิบดีกรมการข้าวและนายกสมาคม ชาวนาและเกษตรกรไทย เพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว หลังจากนี้จะขอข้อมูลเพื่อศึกษารายละเอียดโครงการก่อนต้องเรื่องเข้าที่ประชุม นบขด้านการผลิตคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ และยืนยันจะช่วยเหลือชาวนาให้ได้รับผลประโยชน์ที่ดีที่สุดนายอรรถกรกล่าวว่าโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาท สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ปัจจุบันมีการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปรังจำนวน แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน พื้นที่ปลูก สิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านไร่ โดยใช้งบประมาณรวม เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่หนึ่ง ล้านบาท เบื้องต้นนะคะจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ยืนยันไม่ทิ้งชาวนาจะช่วยเหลือชาวนาให้ได้รับผลประโยชน์มากที่สุด อัปเดตคืบหน้าล่าสุดสำหรับชาวนา ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด